สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งลำนะครับ ต้องเขาเรียกว่าไงต้องกล่าวนำก่อนนะ คันนี้ไม่ใช่รถที่ <laughs> บริษัทซื้อเข้ามาขายนะครับ คันนี้เป็นรถลูกค้าเอามา turn นะครับ มา turn เป็น Fortuner ไปนะครับ เราก็เลยมีแบรนด์ Ford เข้ามาขายให้ลูกค้านะครับ คันนี้นะครับเป็น ตัว Ford Ranger นะครับ สี่ ประตูนะครับ เป็นตัว สองจุดสอง Wildtrak นะครับ โมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับ ปี สิบแปด แท้ๆเลยนะครับ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ เลขไมล์ของคันนี้ก็อยู่เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านนะครับ คันนี้สำหรับใครที่เป็น สาวกรถบ้านนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ กับ Ford Wildtrak คันนี้นะครับ ต้องบอกว่า น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากนะครับ เพราะเปิดตัวป้ายแดงก็ล้านกว่าเหมือนกัน ตอนนี้เราเอามาขายเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ คันนี้ ตัวรถไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าลูกค้าเขามาเปลี่ยนเป็นรถครอบครัวไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพโดยรวมก่อนว่ารถคันนี้นะครับ สมบูรณ์และสวยงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้รถมันจอดอยู่ใต้ตึกบริษัทเพชรยนต์นะครับ อาจจะแคบนิดนึง นะครับ ก็คันนี้ หกสี่เก้า นะครับ ผมก็มองว่าน่าสนใจนะครับ เป็นรถปี สิบแปด นะครับ ถึงจะเป็นรถแบรนด์รองนะครับ แต่ว่าเรื่องการใช้งานมันแน่นอนอยู่แล้วครับ Ford Ranger อึดถึกทนนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ แล้วผมบอกก่อนเลยว่าเครื่องตัวนี้มันเป็น สองจุดสอง มันไม่ใช่เครื่องตัวที่มีปัญหานะครับ สำหรับใครที่พอจะมีข้อมูลของ Ford นะครับ ก็พอจะทราบกันดีนะครับ เป็นตัว สองจุดสอง Wildtrak ปี สองพันสิบแปด นะครับ สวยๆ หกสี่เก้า นะครับ มี roll bar มี sport bar อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่หากระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้แบรนด์รองราคาไม่แรงนะคันนี้เลยนะครับ Ford Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ เป็นตัว Harrier นะครับ เป็นตัว Harrier ปี สองพันสิบแปด สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ยางกู๊ดเยียร์นะครับ แล้วก็แม็กก็เป็น two-tone นะครับ ปัดหน้าเงา ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ คัสทรงคัสซีอะไรเดิมหมดนะครับ รถเป็นรถบ้านแท้ๆเลย ลูกค้าขยับเป็น Fortuner นะครับ เขาก็เลยนำ Ford ตัวนี้มา turn ไว้ นะครับ ต้องบอกว่าใครสนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ sport bar นี่สวยๆ เนียนๆนะครับ รถไม่มีแบบริ้วรอยอะไรเลยนะครับ มือเปิดด้านหลังเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Ford อันใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัว Wildtrak นะครับ มี Sensor ด้านหลัง สี่ จุดเลยนะครับ ที่กันชนด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่า Sensor รอบคันจริงๆนะครับ ดูช่วงล่างเดิมๆนะครับ ล้อแม็กยางอะไหล่มีให้ครบหมดนะครับ สำหรับคันนี้ แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆนะครับ ที่กันรอยฝาโปร่งก็สวยๆเลยนะครับคันนี้มีไล่ฝ้าให้ด้วยด้านหลัง นะครับตัวดวงไฟก็เป็นดวงไฟแท้เดิมโรงงานนะครับสวยๆเลยสำหรับตัวนี้ ใครสนใจนะครับรถกระบะสี่ประตูค่าย Ford Ranger นะคันนี้เลยเป็นเกียร์ออโต้หกสปีด นะครับราคาหกสี่เก้านะครับน่าสนใจนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ชุดกันชนด้านหน้านะครับก็เป็นสีขาวพอดีสายเข้านะครับขออภัยนะครับก็อันนี้ก็ชุดกันชนด้านหน้านะครับก็แนบสนิทเลยนะครับเป็นของเดิมติดรถมาเลยนะครับ สีขาวของเจ้าตัว Ford เนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวพิเศษนะมันจะไม่เหมือนขาวมุกมันจะไม่ใช่ขาวธรรมดานะครับสีมันจะเป็นอีกโทนหนึ่งนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับเจ้าของเดียว ใครซื้อคันนี้ไปก็ได้เป็นลำดับสองนะครับหรือว่าจะซื้อสดก็ได้เช่นกันนะครับคันนี้ไม่มีแวตนะครับ เป็นรถเทิร์นเข้ามานะครับคันนี้ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี daytime อยู่ข้างล่างนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับตรงดวงไฟของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Ford เลยนะ เป็นอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นไฟแบบหักๆแต่ต้องบอกว่าดีไซน์เขาสวยนะครับรถจริงๆรถแบบเนี้ย เขานิยมใช้กันในต่างประเทศเพราะว่ารถมัน แข็งแรงนะครับและรถมันมีขนาดใหญ่นะครับคือถ้าใครเคยใช้ Ford จะทราบดีว่าชุดช่วงล่างของเขานะครับพวงมาลัยระบบ control ระบบหักเลี้ยวอะไรของเขานี่ต้องบอกว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้ Ford Ranger นะครับ Wildtrak สองจุดสอง Auto หก Speed นะครับสวยมากเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับเนี่ยไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์หล่อๆนะครับกันชนก็เป็นสีขาวนะครับตัดกับสีเทาเมทัลลิกตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าลายริ้วรอยจริงๆท่านผู้ชมดูได้เลยตามภาพนะครับด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้สวยจริงๆนะครับฝั่งนี้ผมเดินเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวผมเดินเข้าฝั่งนี้ให้ดู นะครับตรงฝาโปร่งเขาก็จะมีสันมีเว้า มันเป็น dynamic อากาศนะครับเป็นกลศาสตร์ของเขานะครับต้องบอกว่าสวยจริงๆนะหกสี่เก้านะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าสีเทานะครับ มีไฟเลี้ยวมีกันสาดมาให้ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี roll bar นะครับด้านบน นะครับเดี๋ยวผมขึ้นมายืนเลยหลังคาไม่มีรั่วนะครับ สวยๆนะครับคันนี้หกสี่เก้านะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกนะครับกับผมเนตเพชรยนต์นะครับ คันนี้เนียนตานะครับเนียนตาเลยพูดตรงๆ สวยจริงๆนะครับดูแผงประตูประตูอะไรของเขาแล้วเรียบร้อย สะอาดเจ้าของเดิมรักรถมากเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะ รถสี่ปีนะครับแต่แบบใหม่มากเลยดูได้ดูอะไรประตงประตู อันนี้กระจกไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็เป็นมือเปิด มือเปิดของเขาก็จะเป็นสี สีคนรวยอ่ะเป็นสีทองทองไม่ไหม้นะครับดูจะสังเกตจากลวดลายของเขาตรงนี้ก็เป็นที่ล็อกประตูนะครับเสา เอ ก็มี tweeter นี่ข้างหน้าข้างบนเป็น แอร์แบ็ก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องแอร์ของเจ้า Ford เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็มี ที่เก็บของอยู่ด้านล่าง book service อะไรเนี่ยมีมีครบหมดนะครับ คู่มงคู่มืออะไรมีให้หมด เนี่ยรถเดิมๆนะครับ เป็นรถป้ายแดงมือเดียว ผมให้ดูสำเนาเลยก็ได้นี่อ่ะ เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ ลูกค้าเขาเอามา turn เป็นรถครอบครัวไป คันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะ Ford Ranger สองจุดสอง นะครับ Wildtrak เกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถหน่อย เพราะว่า <laughs> พอดี ฝั่งนู้นเปิดประตูไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารของเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ สวยๆ นะครับไอชุดหลังคาจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสีดำบุหลังคาเป็นสีดำหมดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้หกสี่เก้านะครับ สำหรับ Ford Ranger Wildtrak สองจุดสอง นะครับ ตัวเบาะด้านหลังนะครับ พับได้นะครับ แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ ตัดกับสีดำสวยๆ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยมากจริงๆนะครับ ผมว่าคุ้มกับเม็ดเงินที่ลงทุนนะครับ หกสี่เก้า กับดีไซน์สวยๆแบบนี้นะครับ ตัวเบาะของเขาก็จะมีนี่ด้วยมีตัวหนังสือ Wildtrak ให้นะครับ สวยมากนะครับ คือ ผมต้องยอมรับว่าเป็นรถกระบะที่ช่วงล่างดีมากๆนะครับ แล้วพวงมาลัยของเขานะ เป็นพวงมาลัย rack ไฟฟ้านะครับ แพงมาก คือเราใช้นิ้วเดียวเนี่ย เกี่ยวเนี่ย เราสามารถแบบยูเทิร์นรถได้เลยนะครับ เพราะพวงมาลัยของเขามีน้ำหนักเบา และและคือ อัตรารอบอ่ะ มันชัดเจนและแม่นยำ บางทีเราเร่งแซงหลบซ้ายหลบขวาอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงล่างเขาดีอยู่แล้วนะครับฟอร์ดอ่ะ แล้วพวงมาลัยเขาเบามาก เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แบบเต็มระบบเลยคันนี้ก็เป็น multifunction ด้วยเนี่ยเต็มระบบเลย มันจะแตกต่างจากตัวรถของพวก Toyota กับ Isuzu คือลักษณะตรงจุดพวกเนี้ยมันจะอยู่สลับด้านกันนะครับ สวยๆ คันนี้หกสี่เก้านะครับ หน้าจอก็เป็นทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้มีเนเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ดี วี ดี ได้หมดนะครับ อันนี้เป็นไฟผ่ามาเสียงของเขาก็จะเป็นตุ๊กตอกตุ๊กตอกอย่างเงี้ยนะครับ คันนี้ก็กระจกมองข้างพับไฟฟ้าด้านบนก็หุ้มเป็นหนังแท้มาเลยนะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วฟอร์ดปล่อยของนะครับ ก็คือทุกอย่างจัดเต็มหมดนะครับ นี่เป็นหนังแท้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับมีหน้าจอพวงมาลัยไฟฟ้าแบบคมกริบอะถ้าใครเคยลองทดลองขับฟอร์ดจะรู้เลยว่ารถพวงมาลัยเขาดีมาก คือเบาน้ำหนักดีแล้วก็แม่นยำ นะครับ ตัวแอร์ก็เป็นออโต้นะครับ ใช้งานง่ายมากก็กดขึ้นมากดออโต้นะครับ ลงก็ ปิดแค่นั้นอะเนี่ยปุ่มมันอยู่ใกล้กัน เอาเอามันเหมือนกับกดเปิดแล้วกดปิดข้างล่างอย่างเงี้ยครับ ทุกๆอย่างมีให้หมดไล่ฝ้าหน้าหลังนะครับ แล้วก็เปิดปิด เอ ซี ปรับพัดลมเองนะครับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะ ตัวนี้จะแยกซ้ายขวานะ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่เร่งเสียงวิทยุอะไรต่างๆนะครับ ด้านล่างก็จะมี power outlet ให้ นะครับ มี power outlet ให้สองช่อง และมี ยู เอส บี อยู่ด้านล่างอีกสองอัน นะครับ คันนี้ก็เป็นตัวที่มี Diff Lock นะครับ เป็นตัวที่มี Diff Lock มาด้วย จะสังเกตจากสัญลักษณ์ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถ Wildtrak มันเป็นรถตัวสูงนะครับ บางทีมันก็ต้องลุยๆเนาะ ตรงนี้เป็น traction control นะครับ ตรงนี้เป็น Diff Lock นะครับ เผื่อใครอยากแบบไปปีนเขาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่คันเนี้ยเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะ สองล้อหลัง แต่ว่ามี Diff Lock นะครับสำหรับตัว Wildtrak ตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างตามสัญลักษณ์ของเกียร์นะครับ สามารถปรับเป็นสปอร์ตได้นะ มีบวก มีลบ เห็นไหมครับ นี่นะ S นะครับ ก็คือเกียร์สปอร์ต ปกติแล้วอ่ะตัวบวกจะอยู่ด้านหน้าถ้าเป็นพวกรีโวนะครับ แต่ตัว Ford อ่ะตัวบวกอยู่ด้านหลัง ตัวลบอยู่ด้านหน้า เวลาเรา change เกียร์อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ คือเข้าใจรถแล้วก็ใช้งานอย่างถูกต้องนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถอ่ะสวยจริง ๆ นะครับ ถ้ามันมีปัญหาคงไม่ผลิตมาขายนะครับ ถ้าใครๆก็รู้กันดีนะครับ รถนั้นรถนี้มีปัญหาจริง ๆ รถมันก็อยู่ที่การใช้งานของส่วนบุคคลนั่นแหละครับ ว่าเราใช้งานเขาแบบไหนผิดประเภทหรือเปล่านะครับ บางทีเอารถเกียร์ออโต้ไปบรรทุกของเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเกียร์มันก็ไม่ได้มาถูกพัฒนามาให้ไปแบกของแบบเป็นตันๆอะไรอย่างนี้นะครับ คันนี้ก็รถเดิมๆสวยๆนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ โอ้โห ห้องโดยสารด้านหลังสวยและกว้างมากเลยนะ เป็นสีดำสีแดงนะครับ แล้วก็มี power outlet ให้นะครับ มีที่ชาร์จแบตให้ตรงนู้นนะครับ พร้อมแบบปลั๊กแบบปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับ อยู่ตรงซอกตรงกลางเนี่ย คือผมบอกเลยว่าคันเนี้ยสวยมาก คือบอดง body นะครับ ภายนอกภายในไม่มีถลอกเลยนะครับ กับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัว Wildtrak สองจุดสอง นะครับ ออโต้หก สปีด คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ คันนี้เป็น Ford Wildtrak สี่ ประตู เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย นะครับ ก็คือ สองจุดสอง ลิตร เกียร์ออโต้ หก สปีด รถปี สิบแปด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ท่านผู้ชมลูกค้าหรือท่านใดสงสัยตรงไหนนะครับ หรืออยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่าง หรือว่าโทรมาสอบถามผมก่อนได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ บริษัทเพชรยนต์ของเราขายรถสวยรถดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ